สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับ วันนี้นะครับมา unbox อีกแล้วครับ ของชิ้นไม่ใหญ่นะฮะเป็นของชิ้นเล็กๆนะครับ แต่ว่าเปี่ยมไปด้วยพลังนะฮะ เป็นอะไรมัน <laughs> เรามาแกะกันเลยดีกว่านะอย่าให้เสียเวลา ก็อันนี้ ผมสั่งมาด้วยความที่ จะแพ็คแบตนะครับ ก็เลยต้องสักหน่อยสักหน่อย มันก็ต้องมีแบต มันต้องมีแบตให้แพ็คถูกไหมฮะ เราก็เลยต้องสั่งแบตมานะครับ เป็นแบต18650 นะครับ นี่ โอ้ก้อนใหญ่ทีเดียวนะ ก้อนใหญ่ทีเดียวเชียว แพ็คมาโอเคเลยนะ แพ็คมาปึกมากนะครับ แต่ไม่รู้ว่าข้างใน จะปึกเหมือนที่แพ็คหรือเปล่านะครับ มันจะแกะยังไงดีล่ะเนี่ย หาเหลี่ยมก่อน โอ้เย่ เขาใจดีมากนะครับท่านผู้ชม เขาให้ กล่องมาด้วย กล่องแบต ซึ่งผมก็คิดว่าเอ๊ะทำไมมันใหญ่ มันดูมันใหญ่จัง ก็อุ้ยโอ้ยครับโดนกล้อง ก็ได้กล่องใส่แบตมาด้วยนะครับเยี่ยมเลย3กล่อง ผมยังไม่มีเครื่องวัด ความ จุของแบตประเภทนี้แบบดีๆนะฮะคือมันวัด ดิสชาร์จอะไรยังไม่ได้นะแต่ว่า วัดโวลต์ให้ดูแล้วกันนะครับว่าซื้อแบตมาแล้วร้านเขาจะ ชาร์จมาให้หรือเปล่านะครับหรือว่ายังไง เดี๋ยวเรามาดูกัน2ก้อนแรก แกะไงก่อน เดี๋ยวนะ ผมก็เพิ่งเคยได้แบบ ใส่กล่องซะด้วย แกะยังไงก่อน อ้าว <laughs> เยี่ยมเลย เดี๋ยวนะ ผมว่ามันต้องง่ายดินะมันจะยากทำไมล่ะ ใช่ไหม หรือว่าผมใส่ถุงมือวะ ใช่ไหมใส่ถุงมือใช่ไหม ใส่ถุงมือสิทุกคน ใส่ถุงมือแหละเชื่อดิ ผมถอดดูก่อน เฮ้ย มันแกะยากขนาดนี้เลยเหรอ ปรากฏว่า เล็บฉีก ผมว่าตรงนี้ละ อ่ะมาดูว่า <laughs> ผมจะแกะได้กี่นาที เดี๋ยวนะ สายตาไม่ค่อยดีอ่ะ มันต้องง่ายดิทุกคน ใช่ป่ะ เดี๋ยวกล่องได้แตกกัน โอ้โหก็จะออกกี่นาทีเนี่ยนับดู3 นาที 3 นาที unbox ไป2 นาทีอ่ะ ก็ <laughs> อายว่ะ จะเป็นอันนี้นะครับรหัสดู แท้ไม่แท้ไม่รู้นะฮะอันนี้คือวัดดวงนะ18650ครับ เนี่ยตามนี้เลย 3.67 โวลต์หรือเปล่า จริงๆมันก็ควรจะ 3.7 แต่ว่านี่เขาว่าน่าจะเผื่อไว้นะฮะ เดี๋ยวเรามาวัดดู ผมวัดได้แค่โวลต์นะ คน มันยังวัดค่า IR อะไรยังไม่ได้นะก็โวลต์เอาโวลต์ให้ดูก่อน ก็ดูนะครับว่าเราซื้อแบตมาแล้วเราจะได้ โวลต์ประมาณไหนนะ ถ้าเขาใจดีเขาจะชาร์จมาให้นะครับ 3.9 ก็นิดนึงนิดนึงนะไม่เยอะมาก ไม่เยอะมาก อีกก้อนหนึ่ง 3.9 เหมือนกันนะครับ ผมวัดผิดข้าง 3.903 นะฮะ ใกล้เคียงกันครับ นอกนั้นอีก2แพ็คโอ้ผมไม่อยากแกะให้ดูเลยอายจัง มันแกะ ยากนะ หรือว่าผมแกะไม่เป็น เอาเป็นว่า <laughs> เอาให้ดูแค่นี้ก่อนแล้วกันให้ดู2ก้อนก่อน นอกนั้น เก็บเอาไว้ เอ๊ะ เฮ้ยมันเป็นแพ็คที่แบบ หรอ อ๋อนี่ไง ฝังเขี้ยวซะขนาดนี้ครับ สองข้างเลย นะถ้าฝังเขี้ยวขนาดนี้ต้อง ง้างยังไงดี นี่แค่นี้เอง พอรู้แล้วก็ง่ายครับผม แต่ก่อนหน้านี้ไม่รู้ไงนะคนเราต้อง ง่ายก่อนนะถึงจะสอน <laughs> อ่ะ อันนี้แพ็คที่2ครับ 3.901 นะครับ 3.901 เหมือนจะชาร์จมาให้ซะดิบดีนะฮะ แต่ก็ประมาณหนึ่งนะ ไม่ได้เยอะมาก อ่ะ มาดูอีกแพ็คหนึ่งครับ 3.905 ครับ 3.903 ก็อยู่ในเกณฑ์ที่โอเคนะ ผมซื้อแบบหัวตัดแบนมาทั้งสองอันครับ เนี่ย สองก้อนเลย แล้วก็6ก้อนนั่นแหละนะ ก็ เอาเป็นว่าเป็นอีกหนึ่งทางเลือกแล้วกันนะครับ ใครอยากจะ ซื้อแบตที่คุณภาพ โอเค ก็ลอง หาแบบนี้ดูนะครับ ผมก็การันตีไม่ได้ว่ามันความจุมัน เต็มเปี่ยมหรือเปล่า แต่อันนี้น่าจะประมาณ 3,200 มิลลิแอมป์นะครับ ถ้าผมจำไม่ผิด อาจจะปิ่มๆ 3,100 มิลลิแอมป์นิดๆอะไรเนี้ย แต่ว่าก็ น่าจะโอเคอยู่นะครับ เขาแถมกล่องให้ด้วยนะครับ ก็ราคาไม่แพง ไปหาดูกันได้ วันนี้ลาไปก่อนครับ แค่นี้ครับ สวัสดีครับ